สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆกันนะคะ วันนี้จะใช้ริบบิ้น2สีนะคะ ตัดริบบิ้นความยาวที่ 30 เซนติเมตรจำนวน4เส้น พับแบ่งให้ปลายด้านหนึ่งยาว 10 เซนติเมตร แล้วก็ตัดปลายทั้งสองออก เราจะเอาด้านสั้นอยู่ด้านหน้านะคะ นำเส้นที่1ตั้งไว้ เส้นที่2คล้องเส้นที่1 เส้นที่3คล้องเส้นที่2ส่วนเส้นที่4ก็สอดเข้าไปในช่องที่1แล้วก็ควักเส้นที่3เข้าไปในช่องที่4แล้วก็ดึงให้มันกระชับนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเงินเหรียญมาใส่ นำริบบิ้นเส้นสั้นพาดทับเหรียญนะคะ พาดทับไขว้กันไปมา จนเส้นสุดท้ายเราก็สอดล็อกริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในช่องเลย เสร็จแล้วก็พลิกมาด้านนี้ ทำการล็อกเหรียญอีกรอบหนึ่ง ใช้ริบบิ้นเส้นสั้นสอดเข้าไปในช่องของแต่ละช่องนะคะ พอล็อกเหรียญเสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นเส้นยาวโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในช่องของมันเองนะคะ แต่เรายังไม่ดึงนะคะ เราจะทำเสร็จแล้วค่อยดึงพร้อมกัน พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วเราก็ค่อยๆดึงนะคะ พอเราดึงกลีบให้มันกระชับแล้วเราก็รวบริบบิ้นที่อยู่ด้านในนะคะ นำริบบิ้นที่อยู่ด้านหน้าสุด สอดเข้าไปพลิกริบบิ้นแล้วก็สอดนะคะ เราจะเว้น1ช่องแล้วค่อยสอดนะคะ ทำหมดทั้ง4เส้นเลยนะคะ พอเราสอดครบทั้ง4เส้นแล้วเราก็ค่อยๆดึงให้มันกระชับนะคะ ต่อไปเราก็จะทำกลีบด้านล่างนะคะ ก็พลิกมาด้านนี้ ทำการสอดริบบิ้นเส้นยาวนะคะ ลักษณะอย่างนี้สอดเข้าไปด้านล่างเลย สอดครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ แล้วก็ดึงให้มันกระชับตามที่เราชอบ
Invincible.
พอเราดึงให้มันกระชับนะคะ ทีนี้เราก็จะทำการเก็บริบบิ้นที่อยู่ด้านหลัง พลิกริบบิ้นขึ้นไปด้านบน แล้วค่อยสอดลงด้านหลังของแต่ละช่องเลยนะคะ สอดในลักษณะนี้นะคะ ทำครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตกแต่งให้มันสวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ